เช่นกัน เพราะฉะนั้นของเราได้ฟังของเราเป็นประจำทุกสัปดาห์ทุกวันแล้วเราลองเปลี่ยนเสียงมาเป็น เทพธิดาเสียงใสๆจากทางไกลบ้างเนาะวันนี้เนาะเป็นต้นเสียงเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ได้เวลาอันเหมาะสมและสมควรแล้วก็ขอเรียนเชิญ คณะ ปฏิบัติธรรมเป็นตัวแทนและเป็นผู้แทนในการจุดเทียน ส่องธรรมนะครับจุดเทียนส่องธรรมเพื่อจะได้นิมนต์พระคุณเจ้า ขึ้นมาเทศนาธรรม ขอตั้งจิตเป็นกุศลนะครับเพื่อเราจะได้ มีอานิสงส์ผลบุญในการฟังเทศน์ฟังธรรมให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นธรรมะ เกิดความสงบเย็นผ่องใสในใจเราต่อไปครับ สาธุนะครับ วัดนี้เราจะใช้วิธี
ติกา เตเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมัง ปะชัง ท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมหัน นมัสการ ประดิษฐานณที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอพร อันประเสริฐ ว่า เลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปรา สู่ธรรมา อันรู้จริง โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์เถิดท่านเจ้าค่ ผู้ปรีชาเลิศล้ำโปรดแสดงพระสัจธรรมเทศนาและวาที โลกาธิปติสัมปติ กา นันชลีอัน ทิวรังอายา ตา สันติตสันตา ปะราชังคชา ติกา เตเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมัง ปะชัง ท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัน นมัสการ ประดิษฐานณที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอพร อันประเสริฐ วาระเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์ พระจอมปรา สู่ธรรมา อันรุจี โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์เถิดท่านเจ้าขา ผู้ปรีชา เลิศล้ ม โปรดแสดงพระสัจธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แก่ปวงชนบรรดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจ ตนาเถิด
จนพระบาทสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าของพวกเราได้อุบัติขึ้นมาในโลก จึงได้ให้คำตอบ ดังนั้นธรรมมงคล สามสิบแปด ประการนี้ ญาติโยมท่านทั้งหลาย ต้องการความเป็นมงคล ให้ไปศึกษาตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและก็ที่สุด นี่คือธรรมมงคล อเสวนาจะพาลานังบัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง นะการเว้นจากคนพาล การคบบัณฑิต การบูชาบุคคลที่ควรบูชานั้นเป็นมงคลอันสูงสุด นั้นชีวิตของเราท่านทั้งหลายจะเป็นเครื่องหมายแห่งความเจริญคือการคบมิตร คือคบบัณฑิต คบบัณฑิต ตั้งจิตฟังธรรม ใคร่ครวญจดจำและนำไปปฏิบัติ นี้เป็นประตูชัยของชีวิต เมื่อเราคบมิตรดี เราจะได้ฟังสิ่งที่ดี จะได้ใคร่สิ่งดี เมื่อชีวิตมีแต่ความดี คือคิดก็ดี พูดก็ดี ทำก็ดี นี้เป็นยอดของมงคล และวันนี้ในหัวข้อที่ท่านมอบให้ก็คือ ศิลปะในการดำเนินชีวิต ถ้าญาติโยมทั้งหลายชาวพุทธของพวกเราถ้าเดินตามศิลปะนี้ ขนาดเขาวาดภาพโยม ภาพหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน แค่ภาพธรรมดานะ จากศิลปิน แต่ถ้าชีวิตบุคคลใดใครก็ตาม เราเอาศิลปะในการดำเนินชีวิตมาใช้กับพวกเราเอง เราจะเห็นคุณค่าอันยิ่งใหญ่ มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นแบบ มีพระอริยเจ้าเป็นตัวอย่าง มีอุบาสกอุบาสิกา ซึ่งดำเนินตามมาแล้ว เป็นผู้ที่ได้รับผลคือความผาสุกความเจริญความเยือกเย็น อันวันนี้โครงการส่วนหนึ่งก็คือญาติโยมทั้งหลาย มาทำบุญตักบาตรประจำวันอาทิตย์ ในพรรษาของพวกเราด้วย และส่วนหนึ่งในโครงการวันนักพบผู้ใฝ่ธรรม ญาติโยมทั้งหลายก็ได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมด้วย และต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส หลวงพ่อมหาอุดม พร้อมทั้งคณะสงฆ์วัดป่าสันติธรรม และก็คณะศรัทธาญาติโยม ที่เราร่วมแรงร่วมใจกันในการสร้างงานพระศาสนา ซึ่งต้องอาศัยเรี่ยวแรงกำลัง กำลังสติกำลังปัญญาแม้แต่กำลังทรัพย์ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ ต้องมีความจริงใจและต้องมีความอดทน สิ่งเหล่านี้แหละญาติโยมทุกท่าน มันเป็นมงคลทั้งหมดเลย นะ ใน สามสิบแปด ข้อตรงนี้ ดังนั้นพวกเราท่านทั้งหลายให้มีความมั่นใจว่าทุกท่าน กำลังเดิน รอยบาทตามรอยบาทพระศาสดาแล้วเดินตามรอยมงคล เรียกว่าธรรมะมงคล เมื่อเราอยู่กับสิ่งที่ดีที่งามแล้วก็โยม สิ่งจะเกิดขึ้นก็คือความสุขความเยือกเย็น อันนี้มงคลที่ใกล้ตัวที่สุดที่จะเป็นศิลปะคืออะไร หนึ่ง กาย ดี สอง วาจาดี สาม วาจาจิตใจดีก็โยม เรียกว่าศิลปะในการดำเนินชีวิต กายจะดีมีคุณค่าเพราะอะไร วาจาจะดีมีคุณค่าเพราะอะไร จิตใจจะดีมีคุณค่าเพราะอะไร เรียกว่า กายงาม วาจางาม ใจงาม ถ้ารวมทั้งหมด ชีวิตงาม งั้นพวกเราทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมาเนี่ย ต้องการเป็นคนสวยคนงาม ต้องแต่งใช่ไหมโยม ต้องแต่ง และแต่งตัว และก็แต่งกาย แต่เราทำยังไงจะแต่งชีวิตกันเนี่ย ชีวิตมีกาย มีวาจา มีใจ ดังนั้นการแต่งกาย กายให้อ่อนหวาน กายให้อ่อนโยน จิตใจ อ่า วาจาให้อ่อนหวาน จิตใจให้อ่อนโยน คราวนี้การแต่งกายเนี่ยเรียกว่ากายของผู้เจริญธรรมแบบไหน หนึ่ง กายไม่ฆ่า สอง ไม่ลัก สาม ไม่ล่วง นี่คือทางกาย สาม วาจา ไม่พูดเท็จ ส่อเสียดเพ้อเจ้อและคำหยาบ พูดแต่คำจริงแท้ถูกต้องแล้วก็ดีงาม ส่วนจิตใจคราวนี้ก็โยม ไม่มีพยาบาท ตัดขาดวิหิงสา ริษยาไม่มี เป็นกลางทุกที่โลกนี้อภัย นี่คือแต่งใจให้งาม เมื่อกายงามวาจางาม จิตใจงามละ งามทั้งตัวเลยค่ะนี่ ชีวิตนี้จะมีคุณค่าเกิดขึ้นมาทันที ดังนั้นการแต่งแบบนี้แหละญาติโยมทุกท่านต้องอาศัยการฝึก ทันโตเศโถมนุษย์เสสุ ในหมู่ทั้งหลายบุคคลที่ฝึกตนดีแล้ว เป็นผู้ที่ประเสริฐ ญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมกันณวันนี้ก็ตาม ที่มาแล้วเป็นประจำก็ตาม พวกเราทุกท่านมาฝึกตนโยม ฝึกตนให้อยู่กับบุญอยู่กับกุศลอยู่กับคุณงามความดี สิ่งเหล่านี้บุญต้องทำ กุศลต้องสร้าง บารมีต้องสั่งสม เมื่อเราท่านทั้งหลายมีความมั่นใจแบบนี้แล้ว เราจะมีที่พึ่ง ที่พึ่งมันอยู่ตรงไหนครับโยม อยู่ในใจของเรา บุญที่เราทำไปแต่ละวันแต่ละวันทานก็ได้ให้ ศีลก็ได้รักษา ภาวนาเราก็ได้เจริญ สิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นอุปนิสัยของพวกเรา ผู้ที่ให้ย่อมกำจัดความตนี ผู้ที่มีศีลย่อมไม่เบียดเบียนตนเองและคนอื่น ผู้ที่เจริญภาวนาย่อมมีสติมีปัญญาเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นทางเดินของชีวิต เป็นศิลปะของชีวิตของพวกเรา เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกท่านมีโอกาสเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ และก็มีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนา สิ่งเหล่านี้เป็นมรดกทางจิตทางวิญญาณที่พ่อแม่บรรพบุรุษมอบให้กับพวกเรา และพวกเราท่านทั้งหลายมีโอกาสมาต่อยอด ตรงนี้พระพุทธเจ้าว่าเป็นความโชคดีที่สุดของชีวิต ซึ่งน้อยคนที่เขาไม่มีเชื้อ น้อยคนที่เขาไม่มีอุปนิสัยต้องมาสั่งสม นะพระคุณเจ้ามีโอกาสได้มาทำงานพระธรรมทูตปีนี้นะมีโอกาสได้มาเห็นญาติพี่น้องชาวไทยของพวกเราที่มาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เป็นบุคคลที่มีความขยัน เป็นบุคคลที่มีความอดทน ขนาดนั้นยังไม่พอยังเสียสละแบ่งปันเวลามาอุปถัมภ์อุปถากวัดวาอารามพระศาสนา สิ่งเหล่านี้แหละเป็นที่น่ายกย่องและก็บูชา พระคุณเจ้าเป็นกองหน้า อุบาสกอุบาสิกาเป็นกองหลัง กองหน้าจะสมหวังเพราะกองหลังทุ่มเท กองหน้าจะมีพลังเพราะกองหลังอุปถัมภ์อุปถาก ดังนั้นวัดกับบ้านต้องเอื้อเฟื้อช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้ อันญาติโยมท่านทั้งหลายจงมีความภาคภูมิใจ ในฐานะที่เราข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงบ้านเมืองเขา เรายังไม่ทิ้งพระศาสนา นี่แหละญาติโยมมันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ และสิ่งหนึ่งคืออะไรญาติโยม ศาสนาคือชีวิต ความเห็นผิดคือศัตรู กตัญญูคือพลัง ความสมหวังคือ คืออะไร ความสมหวังคือธรรม ศาสนาคือชีวิต ชีวิตเราเกิดขึ้นมาคุณโยม ถ้าไม่มีศาสนาเหมือนอะไร ชีวิตที่ขาดศาสนาเหมือนกับปลาที่มันขาดน้ำ กายถ้าขาดวินัยเหมือนกับซากศพ ใจถ้าขาดธรรมะเหมือนกับท่อนกล้วย วาจาที่ขาดสัจจะเหมือนกับดอกไม้แห้งบูชาถังขยะ จะไม่มีความหมายอะไรเลย อันชีวิตชีวิตหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วคุณโยม เมื่อเราเป็นคนที่มีศีลมีธรรมเนี่ย มันเหมือนกับคนที่แต่งตัวงามและมีเครื่องประดับ มันจะเกิดมีคุณค่าขึ้นมาทันที เรามีศีลมีธรรมมีบุญกุศลประดับในชีวิต นั่นแหละกำไรชีวิตของพวกเรา เพราะเราเกิดขึ้นมาไม่มีอะไรเลย นี่คือศิลปะในการดำเนินชีวิตของชาวพุทธพวกเรา ถ้าเราเข้าใจแบบนี้แล้ว เราจะมีความเพียร มีความขยันในการสร้างสรรค์บุญกุศลด้วย ในการแสวงหาทรัพย์ด้วย เพราะมันอาศัยซึ่งกันและกัน พระเจ้าว่ากายต้องอาศัยสตังค์ แต่ว่าใจต้องอาศัยสติ นะบุคคลที่ขยันเท่านั้นจึงจะหาทรัพย์ได้ บุคคลเกียจคร้านจะหาทรัพย์ไม่เจอเลย แม้ทรัพย์มีอยู่มากมายขนาดไหนก็ตาม คนเราก็เช่นเดียวกัน นั่นคือทรัพย์ภายนอก ส่วนทรัพย์ภายในคือทานศีลภาวนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเอาไว้ดีแล้ว ให้พวกเราได้แสวงหา เมื่อเราทำโยม มันจะเกิดกับพวกเรา เราทานอาหารไปทีละคำทีละคำ เรายังรู้สึกอิ่มได้ ทานที่เราได้ให้ ปัจจัยที่เราเสียสละ ธรรมะที่เรายินดี ชีวิตชีวิตมีความสุขปรากฏเกิดขึ้น แต่บุคคลที่เขาไม่สั่งสมบุญ สั่งสมกุศล เขาเจอทุกข์ แต่เขาไม่รู้จักทุกข์ เขาสร้างเหตุแห่งทุกข์ แต่เขาไม่รู้จักเหตุแห่งทุกข์ นี่คือเป็นบุคคลที่น่าสงสาร ดังนั้นพวกเราท่านทั้งหลายที่มีโอกาสแล้ว ให้มีเมตตาต่อกันและกัน นะนี่คือเป็นศิลปะอีกข้อหนึ่งที่เราอยู่ร่วมกัน ถ้าเราสามารถทำได้แบบนี้ เมตตาล้นฟ้า กรุณาล้นแผ่นดิน มุทิตาล้นชีวินอุเบกขาสิ้นเวรภัย สิ่งเหล่านี้พวกเราเอามาประดับในหัวใจของเราเอาไว้ เพราะเราอยู่กับโลก เราต้องเจอคนมากมายหลายอย่าง และการอยู่กับตัวเอง เราก็ต้องรักตัวเองด้วย นะบุคคลที่รักตัวเองต้องสั่งสมบุญ สั่งสมบารมี สั่งสมความดี เป็นเสบียงของใจของเรา ถ้าเราทำได้แบบนี้ ชีวิตจะงดงามเกิดขึ้น กายไม่ฆ่า วาจาไม่ดุด่า จิตใจไม่โหดร้าย นี่แหละ อย่างที่พระเจ้ากล่าวไปว่า กายไม่ฆ่า ไม่ลัก ไม่ล่วงโยม เป็นศีลและเบื้องต้นสามข้อ วาจาของเราพูดแต่คำจริงตรงแท้ถูกต้องดีงาม เป็นวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะเราพูดออกไปมีแต่คุณและก็ประโยชน์ เกิดคุณค่ากับชีวิตกับตัวเราด้วยกับบุคคลอื่นด้วย เรียกว่าขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ แม้แต่จิตใจเราก็เช่นเดียวกัน ไม่มีพยาบาทตัดขาดวิหิงสาริษยาไม่มีเป็นกลางทุกที่โลกนี้อภัย เมื่อเราใจเย็นคนอื่นเย็นไปด้วย เมื่อเราใจร้อนร้อนไปด้วย ดังนั้นสรุปก็คือถ้าใจดีใจเย็นนะคุณโยม ทุกอย่างดีหมด ถ้าใจร้ายทุกอย่างร้ายหมด และความอดทนส่วนหนึ่ง ถ้าเราอดทนได้สำเร็จทุกอย่าง นั้นในการดำเนินชีวิตของพวกเราทุกท่าน จงใช้หลักธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งมงคลของชีวิต เป็นธรรมะมงคล ให้เราดำเนินชีวิตไปตามมงคลนี้ เราจะรับมงคลอย่างแท้จริง ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและก็ที่สุด ชีวิตนี้จะมีแต่ความสุข มีแต่ความปลอดภัย และมีแต่ความสุขกายสบายใจ เป็นที่พึ่งของตนเองและก็คนอื่น นั้นในวันนี้พระคุณเจ้าได้มีโอกาสมาร่วมทำงานเป็นพระธรรมทูต มีโอกาสได้มาร่วม ประพฤติปฏิบัติธรรมของกับญาติโยมท่านทั้งหลาย ก็ขออนุโมทนากราบขอบพระคุณในเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส พร้อมทั้งคณะสงฆ์ ขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพท่านทั้งหลาย และวันนี้เป็นวันพิเศษคุณโยม คือวันเกิดของคุณแม่มะลิสแนล และคุณไทยรัตน์ รัตน์นะ เป็นบุคคลที่อุปถัมภ์อุปถากวัด และวันเกิดให้เกิดบุญเกิดกุศลเกิดคุณงามความดี เราได้เพื่อนดีสหายงามหมู่คณะประเสริฐ ความเลิศเกิดขึ้นกับพวกเราแน่นอน เพราะว่าอะไรญาติโยมทุกท่าน กว่าจะได้เพื่อนที่ดีสหายที่งามหมู่คณะที่ประเสริฐ กว่าเราจะได้มาเจอกันนั้น บุญจัดสรรให้มาเจอกัน เมื่อมาเจอแล้วให้มอบสิ่งที่ดีให้แก่กันและกัน สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้สละออกไป เพราะวัดเป็นแดนบุญคุณโยม เป็นที่ทำบุญ เป็นที่สร้างกุศล เป็นที่สร้างบารมี เมื่อบุคคลใดก็ตามรู้แล้วเห็นแล้ว ทำเอาคุณโยม เพราะอะไรก็ตามแม้แต่ขยะชิ้นหนึ่งเราเก็บเราก็ได้ ห้องน้ำสกปรกเราทำเราก็ได้ นั้นคนเกิดขึ้นมาจึงมีหน้าตาไม่เหมือนกัน มีฐานะไม่เหมือนกัน มันเราอย่าไปโทษกัน เพราะว่าอะไร เพราะทุกคนนั้นมีกรรมต่างวาระต่างหน้าที่ แต่เมื่อเราเห็นว่าคุณงามความดีมีประโยชน์เก็บเอาไว้ในใจของเรา นะบุญที่มันหล่นเก็บเอาเหมือนกับทองโยม บุญเหมือนกับทองคำ ไม่ต้องบอกให้คนอื่นมาเก็บ เราเก็บเอาเลย นะ ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ได้ เราจะยิ้มตลอดเวลา เพราะแดนนี้เป็นแดนศีลถิ่นธรรม เป็นแดนบุญ ก็ขอให้ท่านผู้ที่เกิดวันนี้ จงมีความสุขความเจริญ ทั้งอายุวรรณะสุขภละ และญาติโยมท่านเจ้าภาพทั้งหลายที่มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมก็ดี ญาติโยมที่มาอุปถัมภ์อุปถากก็ดี บุญใดกุศลใดคุณงามความดีใดที่คณะสงฆ์พร้อมทั้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาประพฤติปฏิบัติดีแล้ว จงเป็นเดชเป็นเดชะเป็นพระปัจจัย น้อมอุดหนุนให้ท่านทั้งหลาย จงมีความผาสุกความร่มเย็นความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใด อันเป็นไปได้ชอบประกอบปฏิธรรมน้อมนำตนให้พ้นจากทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์แล้วไซ ขอความปรารถนาอันโอฬารของท่านทั้งหลาย จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จโดยทั่วหน้ากัน จงทุกท่านทุกชีวิตเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ